สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็น vlog แบบสั้นๆไม่ยาวมาก คือเราจะพาทุกคนไปเที่ยวในกรุงเทพนะคะ ก็คือเรื่องราวของวันนี้นะคะ ทุกคนมันเกิดขึ้นเร็วมาก เพราะว่าเพื่อนคนหล่อสุดหล่อของเรานะคะเขาโทรมาหาเราตอนประมาณกำลังจะบ่ายโมงแล้วบอกว่าไปวัดกันอ่ะแล้วก็แบบเป็นพวกแบบว่าถ้าเพื่อนชวนก็ต้องไปถูกไหมคะทุกคนเพราะงั้นพอทีนี้เราก็เลยโอเคไปไปอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ก็คือสองโมงเจอกันแล้วคือไปวัดเลย ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากทุกคน ก็คือวันนี้นะคะ สรุปรู้แล้วว่าจะไปวัดไหนกันบ้างก็คือจะไปวัด กัลยาณมิตร
วัดกัลยาณมิตรครับ
ดังเรื่องอะไรนะ
เรื่องเกี่ยวกับเอ่อมิตรภาพเกี่ยวกับเอ่อบริวารอะไรอย่างงี้ครับ
มิตรภาพบริวารอำนาจ
ใช
แล้วก็อีกวัดหนึ่งเป็นวัดหงส์รัตนาราม
่
อันนี้ดังเรื่องอะไรนะ
ใช่ครับอันนี้คือเอ่อดังเรื่องบารมีนะครับผมไปเสริมบารมีกันที่นั่นก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเอ่อพระเจ้าตากสินด้วยครับ
อืม แล้วก็วัดสุดท้ายนะคะ คือวัด
วัดอรุณราชวรารามครับ
วัดอรุณ ซึ่งสายถ่ายรูปไม่มีใครไม่รู้จักป่ะวัดอรุณ
ใช่ครับ
คือชำคืออุโบสถบอกเขาเรียกว่าอะไรนะมึง
เป็นเอ่อ เจดีย์เหรอ
เออ อะไรทำนองนั้นอะคือเขาดังมากใช่ไหมยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ใช่
ตอนนี้นะคะ เราอยู่วัดกัลยาณมิตรกันแล้วนะคะ อันที่จริงพอมาถึงแล้วก็เออนึกขึ้นได้ว่าจริงๆอ่ะเหมือนแม่พามาบ่อยมากวันนี้แต่มาไหว้กลางคืน ช่วงอะไรวะ ช่วงตรุษจีนหรือเชงเม้งก็ไม่รู้ที่แบบมาบ่อยๆอ่ะ
ตรุษจีนเถอะ
คืออะไรสักช่วงนึงที่มันเขาเปิดกลางคืนด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันนะข้างในกันนะคะ
รู้ไหมครับว่าเมื่อกี้หลวงพ่อเป็นหลวงพ่ออะไรที่วัดกัลยาณมิตร
เออนั่นสิ ชื่อหลวงพ่ออะไรคะ
หลวงพ่อนะครับ พระพุทธไตรรัตนนายกนะครับ หรือว่าหลวงพ่อโต
อ๋อ
ซัมปอกงนั่นเองนะครับ
ถูกต้อง
ก็มาไหว้กันได้นะครับสำหรับใครที่เอ่อมีปัญหาเรื่องเพื่อนนะครับ หรือว่าบริวารอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับ ที่นี่ก็จะดังด้านนี้นะครับ อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นคำว่าโปรดใช้วิจารณญาณตรงนี้นะ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่วัดหงส์รัตนารามแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ก็ ก็ร่มรื่นมาก ไม่ร้อนเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวไปไหว้พระกันก่อนนะคะ
สำหรับบ่อน้ำนี้เนี่ยนะครับบอกว่าเอ่อเป็นพลับพลาที่เอ่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับก่อนที่พระองค์จะไปรบเนี่ยจะให้ไพร่พลเนี่ยนะครับมาอยู่ที่บริเวณสระน้ำนี้นะครับแล้วก็เลยถือว่าบ่อน้ำตรงนี้เนี่ยเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งหากมองแล้วเนี่ยนะครับตามความเชื่อเนาะก็คือจะเป็นบ่อน้ำที่สะอาดนะครับและถ้าเพราะว่าข้างๆเนี่ยก็จะมีคลองเหมือนกันซึ่งน้ำเนี่ยไม่ไม่สามารถเข้ามาในนี้ได้ซึ่งซึ่งยังจะใสอยู่ทั้งปีตลอดทั้งปีแล้วก็มีน้ำตลอดทั้งปีด้วยเหมือนกันนะครับถึงเลยถือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวฝั่งธนนะครับแล้วก็หลายๆท่านที่มาเยี่ยมชมวัดหงส์รัตนารามเนี่ยนะครับก็ได้มาทำการกราบไหว้แล้วก็สักการะบูชานะครับแล้วก็ตรงที่บริเวณอนุสาวรีย์ของท่านนะครับจะมีเป็นบ่อน้ำสี่ทิศนะครับก็แต่ละทิศเนี่ยก็จะมีความหมายซึ่งแตกต่างกันออกไปก็อยากให้อ่ามารับน้ำมนต์นะครับจากท่านนะครับแล้วก็เอามาไปเอ่อชำระล้างร่างกายนะครับก็เพื่อความสิริมงคลของแต่ละบุคคลด้วยนะครับนะฮะไปเลยครับ
ตอนนี้เราถึงวัดอรุณแล้วนะคะ
เราก็เวลาเรามาเนี่ยก็ไปไหว้เอ่อตัวของพระอุโบสถด้วยนะครับแล้วก็ทางตรงนี้ก็จะมีเป็นรู้จักหลายๆคนอาจจะรู้จักยักษ์วัดยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพธิ์นะครับ
โอ้
ตอนนี้เราอยู่วัดอรุณนะครับก็จะเป็นวัดยักษ์วัดแจ้งนั่นเองนะครับก็จะสวยสดงดงามนะครับตั้งตระหง่านอยู่ที่อ่าบริเวณด้านหน้าเลยนะครับและหันหน้าออกไปทางฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นอ่าฝั่งของพระบรมมหาราชวังนะครับรวมไปถึงอ่าวัดโพธิ์ก็คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามด้วยนะครับ ก็จะหันหน้าออกหันหันหน้าแบบขนานกันแบบนี้เลยด้านบนอะสมมุติถ้าสมมุติว่าใครที่มองผ่านไปผ่านมาเงี้ยครับคือข้างบนก็คือจะแบบว่าเหมือนมีแบบอะไรวิบวับใช่ไหมครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยนะครับรัชกาลที่สามนะครับได้มีการอ่าอัญเชิญนะครับเขาเรียกอะไรพระมหามงกุฎนะครับมงกุฎอะนะครับมาไว้ที่ด้านบน
อืม มีจริงด้วย
ถ้าเรามองถถึงจุดสูงสุดของพระปรางค์วัดอรุณราชวรารามเนี่ยนะครับก็จะมีเป็นพระมหามงกุฎนะครับก็คือจะประดิษฐานอยู่ด้านบนนะครับซึ่งรัชกาลที่สามเอาไว้นะครับแล้วก็สถาปัตยกรรมเนี่ยก็คือจะเรียกที่เนี่ยเนี่ยนะครับว่าพระปรางค์นะครับดังนั้นเนี่ยก็ เพิ่งเพิ่งบูรณะใหม่อะนะครับ ตอนแรกจะไม่ใช่สีนี้ ตอนแรกก็จะเป็นสีคล้ายๆนี้นั่นแหละ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ได้มีการสร้างใหม่แล้วนะครับ มีการบูรณะแล้วนะครับ ก็ความวิจิตรงดงามก็ยังคงเดิมนะครับ ยัง เอ่อคงไว้ซึ่งเอ่อความสวยนะครับของพระปรางอยู่นะครับผมประมาณนี้ ตอนนี้นะครับเราก็มาเดินอยู่ในเอ่อบริเวณรอบพระปรางนะครับของวัดอรุณนะครับกับเจ้าของคลิป แล้วบันไดที่นี่ก็คือแตกต่างกับที่อื่นนะครับ เพราะว่าดูความหนาของความสูงของบันได คุณพี่สูงมาก แล้วแบบก็ต้องเดิน ดู วันนี้คือแต่งตัวเรียบร้อยเวอร์
น่ากลัวอยู่นะ
จริงค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าสสปอนเซอร์จะเข้านะ ถ้าตกบันไดปัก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 
งั้นรับเลย เจอกันสปอนเซอร์ค่ะ ถ้าสปอนเซอร์เราจะตกบันไดวัดอรุณให้ดูนะคะ
อันนี้ต้องบอกเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆว่าสมมติว่าใครที่มาวัดอรุณนะครับ หรือว่าวัดแจ้งเนี่ยนะครับ ก็จะมีแท่นบรรทมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ที่เอาไว้บอกว่า เดี๋ยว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 จะทิ้งคลิปไว้ด้านในนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบว่าคือลอดเพื่ออะไรเพื่อเป็นการล้างอาถรรพ์ให้กับตัวเองนะครับ ว่าแบบว่ามีสิ่งใดที่ติดตามเรามาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วย ก็ก็พอลอดแล้วก็จะเป็นแบบเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ ในนี้ก็จะเป็นอยู่บริเวณด้านหน้าพระปรางวัดอรุณราชวรารามเลยนะครับ ก็จะเป็นอุโบเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นโบสถ์เล็กๆนะครับ ก็ด้านในก็จะประดิษฐานเอ่อองค์ท่านอยู่นะครับ แล้วก็จะมีแท่นบรรทมให้ท่านทุกคนไปทำการลอดได้นะครับ
ตอนนี้นะคะ อยู่เยาวราชกันแล้วนะคะ มากินก๋วยจั๊บในอ้วนนะคะ ที่อยู่หน้าโรงแรม
อร่อยมาก วันนี้คือร้านคือร้านตรงนี้อะแต่ว่า
ทุกคนคะ แม้ว่าเราจะอยากกินหมึกย่างเขาก็บอกว่าไม่ได้
ก็ฝากทุกคนนะครับว่า มาก็ไม่จำเป็นต้องกินทุกร้าน มา
กินทุกร้านทุกคน
มากินแล้วก็มาดูแล้วครั้งหน้าก็อ๋อโอเค เปลี่ยนจากร้านนี้ก็คือมาเจาะมาที่ร้านนี้เลย
เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะไปรับมนต์นมสดกันนะคะ
ดูก่อนนะว่ามีที่จอดรถหรือเปล่า
เพราะว่าอยากกินมาก เพราะงั้นเราต้องได้กินมนต์นมสดทุกคนเจอกันที่มนต์นมสดนะคะ
แล้วไหนบอกว่าไม่ให้กูไม่ให้กินข้าวไม่ให้กินอะไรดูดิดูซื้อดิ
เยี่ยมมาก
แล้วดูซื้อบ้าปะเนี่ย
ทำไมจะกิน จะไม่กิน เออช่วยกูถือหน่อย
เร็วๆ อาม่าเขาเข้ามาแล้ว
เออเดี๋ยวผมคนเข้ารถ
ซื้ออะไรมาไหนลองรีวิวสิ
เนี่ยค่ะเรารับ เอ่อเนยนมมานะคะแล้วก็เนยสังขยากับนมเย็นสองแก้วแล้วก็นมมาม่า
แล้วรู้รู้ไหมเนี่ยว่าเดี๋ยวจะพาไปที่พระบรมรูปทรงม้าอีกเหรอ
ไปค่ะรับทุกงาน
โอเค รับงาน
รับทุกงานค่ะคุณพี่
เลิศโอเค
ทุกคนคะสมกับเป็นช่องเราจริงๆเพราะว่าลานพระบรมรูปวันนี้ปิดไม่ให้คนเข้านะคะ ก็คือ ทุกครั้งเลยทำไม
คือทุกครั้งอะคือเปิดนะแต่ว่าพอช่องเรามาปุ๊บก็คือปิด
ปิด
เลยผู้สนับสนุนก็เข้ามาได้นะครับเพื่อที่จะได้
ค่ะ จริงค่ะทุกคน
มีอี พีต่อไป มันจะได้แบบว่าเออมีเงินกินข้าวมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็คือจะเป็นเงินเราก็คือหมดแล้ว
ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะ จบกันตรงนี้นะคะ
หรือว่าน่าจะไปจบที่วัดหัวลำโพงคงจะไม่ไหว เพราะว่า พี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับน้อง
พี่ไม่รับแล้วค่ะว่าหัวลำโพงก็ คิดว่าวันนี้น่าจะจบกันตรงนี้นะคะทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง panpundone กันด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ทริปหน้าเราจะไปไหนหรือว่าจะอัดคลิปอะไรก็ติดตามกันด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย